ผมหรือเปล่าเท่านี้เอง เท่านี้เองนะครับไม่มากเมื่อวันนี้นะถ้าวันนี้เนี่ยไม่มีถ้าวันนี้เนี่ยไม่มีคนที่มาเข้าร่วมนะก็หมายความว่าในประเทศนี้ไม่มีมัคคุเทศก์ที่เดือดร้อนแล้ว ดังนั้นเนี่ยการดำเนินการของเราเนี่ยก็ควรที่จะยุติ ถูกไหมฮะทำไปก็คือเสียพลังงาน เสียพลังงานแล้วมันเหนื่อยนะคืองานก็ไม่ทำ นะครับ ไล่มาเลยเนี่ย วันและคือการประชุมต่างๆเนี่ยมันก็มักจะพอดีนะคือฟันหลอนะ วันที่2ประชุมที่ททท นะครับ วันที่2ประชุมทททเนี่ย วันที่1รับงานได้ไหม30รับงานได้ไหมไม่ได้วันที่3รับงานได้ไหม อาจจะได้ถูกไหมฮะพอวันที่8ประชุมไปแล้ว นะครับวันที่12ประชุมไปแล้ว วันที่16ล่าสุด เมื่อวานซืนประชุมไปแล้วที่กรมการท่องเที่ยวนะฮะพี่ทอมก็ไปนะครับก็ถามพี่ทอมเนี่ย ทั้งที่ประชุมเนี่ยมีใครใส่เละอยู่คนเดียว
ใส่อยู่สองคน
ที่ประชุมเนี่ยคือใส่กันเละเทะอยู่สองคน นะฮะโอเคทีนี้แล้วก็มาวันนี้ที่8อีกนะครับเรียกว่าทั้งเดือนเนี่ยก็ไม่ต้องทำหากินแล้วไม่ต้องทำงานแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากที่จะรู้ว่าอยากที่รู้ว่าเอ๊ะพวกเราเนี่ยยัง ขอบคุณครับยังมองเห็นปัญหาอยู่หรือเปล่ายังสู้อยู่หรือเปล่านะครับ ประเด็นวันนี้ก็ ก่อนอื่นเลยนะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจเลยนะที่อุตส่าห์สละเวลามานะครับบางคนบอกว่า ไม่ต้องมาหรอกเสียเวลาทำไปไม่สำเร็จนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะวันที่ทำมาก็ไม่สำเร็จ ที่ทำมามันก็ไม่สำเร็จถูกไหมฮะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนจะคิดแบบนั้นนะครับแต่ว่าผมว่านะ มันอยู่ดีๆเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ นะอย่างกรณีล่าสุดเนี่ยครับไม่ทราบว่า มีท่านใดได้ดูรายการโหนกระแสบ้างไหม ได้ดูไหมฮะ โหนกระแสนะครับ คลิปในตำนานเนี่ย นะโอเคจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาผมนะว่านักท่องเที่ยวคนหนึ่งเนี่ยจะเข้ามาแล้วก็ถูกรีดไถจากเจ้าที่บางส่วนเนี่ย นะครับ เขาไม่ได้ไถเงินผมนี่ ถูกไหมฮะ แล้วผมไปออกรายการทีวีเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยผมได้เงินไหมไม่ได้ นะฮะอันนี้ก็ต้องฝากนะฮะคือ ก็เดี๋ยวคุณหนุ่มก็หาว่าเอาอีกนะครับรายการโหนกระแสเนี่ยเป็นรายการที่ไม่มีค่าเดินทาง โอเคอ่ะไม่เป็นไรนะครับผม ที่ถามว่าแล้วทำทำไม ทำไปทำไม วันนี้ คุณจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งอ่ะ นะฮะมารีดไถนักท่องเที่ยวเนี่ยวันละ 30,000 40,000 30,000 40,000 ทุกวันเนี่ยเราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปจริงเหรอ ถูกไหมฮะเราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปครับผม แล้วถามว่าต่อไปเนี่ยใครจะมา ถูกไหมฮะหลังจากที่เทปนั้นออกอากาศไปแล้วเนี่ยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ในกลุ่ม WeChat กลุ่มไลน์ทั้งหมดเนี่ยไกด์จีนเนี่ย ไม่ได้ยินคำว่าแขกโดนจับบริษัทไฟฟ้าอีกเลยใช่ไหมครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ไม่มีเลยใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ฟังกันเนืองๆถูกไหมฮะ ครับผมถ้าถามว่าทำไปทำไมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพรวมของประเทศมันเป็นเพื่ออุตสาหกรรมของประเทศนะฮะวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หลายคนบอกว่าพวกเราเนี่ยนะครับไกด์อ่ะ เป็นปัญหาการถูกแย่งอาชีพการถูกแย่งงานแย่งอาชีพมันไม่ใช่การแย่งงานการแย่งอาชีพนะครับถ้าใครยังคิดอยู่ที่การแย่งงานการแย่งอาชีพเนี่ยผมว่ามันเอาไปแล้ว นะปัจจุบันสถานการณ์มันเลยเถิดไปไกลแล้ว นะครับเขาไม่ได้อยากมาเป็นไกด์แล้ว เขาจะทำอะไรฮะเขาจะมายึดครองอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งระบบของประเทศไทย นะครับแล้วมันไม่ใช่เฉพาะทัวร์จีนนะฮะ เชิญพี่เชิญ โอเคมันไม่ใช่เฉพาะทัวร์จีนนะครับปัจจุบันเนี่ยทัวร์ที่เรียกได้ว่าน่าจะ รุนแรงที่สุดนะฮะอันนี้โดยส่วนตัวนะมองเกาหลี เนี่ย 8-90% เนี่ยของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะครับคนเกาหลีเที่ยวไทยเนี่ย 8-90% เนี่ยเป็นการ manage โดยชาวเกาหลีทั้งหมด นะฮะ และมองว่ารัสเซียไม่ต่างกัน นะครับแล้วมองว่าจีนเนี่ยก็ไม่ต่างกันแล้วตอนนี้มันเกิดวงจรอุบาทนะฮะเวียดนามเนี่ยก็ใช้โมเดลเดียวกับทัวร์จีน เหมือนกันเปี๊ยบ นะครับถ้าคุณไปทำทัวร์เนี่ยนะตลาดเวียดนามเนี่ยแค่คุณเปลี่ยนจากภาษาจีนเนี่ยเป็นเวียดนามได้คุณเนี่ยคุณทำได้เลย คุณทำได้เลยนะใช้โมเดลเหมือนกันเปี๊ยบเผลอๆเนี่ยในทุนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นคนเดียวด้วย เผลอๆเป็นคนเดียวด้วย นะฮะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปผมว่ามันก็ไม่ใช่ นะฮะทีนี้เราก็อยากจะ สื่อว่าทั้งหมดเนี่ยเราต้องการที่จะปกป้องนะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศ เราไม่ใช่ว่า ผมว่าตัวเองเนี่ย ผมเดือดร้อนไหมนะจริงๆเนี่ยถ้าเดือดร้อนไม่เดือดร้อนเลยนะแต่ว่าถามว่าผมเอาตัวรอดได้ไหมนะครับผมพูดเลยนะว่าผมเอาตัวรอดได้ นะครับผมเอาตัวรอดได้แน่นอน นะฮะคือเพื่อนๆที่รู้จักเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็น่าจะรู้ว่า น่าจะรู้ว่าฝีไม้ลายมือเป็นยังไง นะฮะแต่ว่าทั้งวันเนี่ยกลายว่า แต่ว่ามันไม่ถูกไงมันไม่ถูกนะครับทุกคนไปทำงานกันทำทัวร์กันเห็นรับทัวร์ส่งตัวคนในเป็นวันนี้รับงานเข้าส่งงานเข้าผมก็ดีใจด้วยนะครับคนที่ไปทำงานเนี่ยมีงานก็ไปทำนะคอนเซ็ปต์ผมเนี่ย ก็คือมีงานก็ไปทำนะครับมีเวลาหาความรู้นะมีเหลือก็แบ่งคนอื่นบ้างอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของผม ถูกไหมคือหลายคนเนี่ยมองว่าผมเป็นคนที่หัวรุนแรง นะครับบางคนโทรมาบอกเฮ้ยไพศาลอย่างงู้นฟังแล้วตกใจ นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคนที่ค่อนข้างจะ compromise นะแล้วผมก็เป็นคนที่คุยรู้เรื่องด้วย นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ย ถ้ามีงานก็ไปทำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาเรามาช่วยๆกัน นะครับวันนี้เราก็มาพูดคุยว่าเราทำไงได้บ้างประเด็นปัญหาคืออะไร นะฮะโอเค เราจะเริ่มต้นจากอะไรดีฮะเริ่มจากการแนะนำตัวสักนิดไหมนะครับพูดได้ว่าเป็น ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็มาจากจังหวัดไหนแค่นี้พอโอเคไหมอ่ะเริ่มแล้วพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออมรวรรณเจริญยิ่งค่ะ ชื่อเล่นเชอรี่มาจากอยุธยาค่ะ
ครับผมคุณพี่ครับผม
ชื่อ ธัญญาทอง
มองพี่ลองที่มองเพื่อนๆที่นึงอ่ะ
จะชื่อธัญทอง เหยี่ยมเรืองทองชื่อเล่นชื่อลิตาพรมาจากกรุงเทพ
จ้า กรุงเทพนะจ๊ะโอเคอ่ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์วิทาสว่างวานิชนะคะ มาจากอยุธยาค่ะ
อ๋อพี่ดานี่ก็เป็นคนอยุธยาเนาะโอเคนะครับ
ตอนนี้อยุธยาแล้วค่ะ
พี่ดาเนี่ยเพิ่งหายป่วยจากโรคมะเร็งนะครับผมมือพี่ดาครับผม ทีนี้พอดีว่า มันก็น่าประหลาดใจ นะครับ เมื่อ3 เดือนก่อนเนี่ย ผมแกร่วงหมดเลย นะครับ3 เดือนผ่านไปเนี่ย ผมแกเยอะกว่าผมนะ นี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นแบบนี้ อ่ะโอเคขอให้หายไวนะฮะโอเคครับอ่ะต่อมาคุณน้องเชิญครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาชิงนะคะ เป็นมาจากแม่สายเชียงรายค่ะ
อาชิงนี่เป็น ทำทัวร์ในประเทศด้วยเนาะแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
รายการเขาทำทัวร์เป็นรายการแบบว่ารายการพิเศษรายการพิเศษแบบว่าไปที่ที่มันสวยๆนะครับถ้าต้องการมีข้อมูลก็ติดต่อได้นะครับคุณเนยฮะมาด้วยกันมั้งฮะ
มาด้วยกันค่ะ ค่ะ ชื่ออาจิงค่ะ มาจากเชียงราย
เชียงรายเนาะโอเควันจ้า
สวัสดีครับชื่ออาหยงเซียวฟูครับมาจากเชียงรายแม่สายครับ
เชียงรายแม่สายครับสวัสดีครับผมพี่เฮียไกด์อาวุโสของเราเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยุวดีหลวงสุภาดิลก
ครับผม
มาจากกรุงเทพ
ครับผมนะครับ50 ปี50 ปี50 ปีนะน้ำหนักก็ประมาณ50นะพี่เนาะโอเคนะครับอ่ะ